มาโหยอาทามเดือดเว้ยวันนี้ ไม่เหลือซากก็มานี่พี่ต๊อบอะ
มาเหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะ
โอเคไม่มีก็อุ่นใจ พี่ต๊อบมันยิงมันตายยากอะไม่เหลือซากอะเอาจริงๆแล้วอะต้องพี่เบิร์ดมาแล้วพี่เบิร์ดไม่มาวันนี้ มาลุยเรา โหแล้วผมไม่ข้างเลย แต่มีชิลูอยู่โอเคอยู่แบกได้อยู่
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่หน้าบ้านพี่ หน้าบ้านเขา
กำลังกลับ
ปั้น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 เออมานี่มานี่ พิษพิษพิษพี่มา
โอเคกำลังวิ่งแป๊บนึงขาสั้น
<laughs> สวยชิลูตัดให้ อืม ช็อกผมกดอย่างวะกดแล้วนี่ว่ะ โอ้มีแล้วคนเดียวไม่เท่าไหร่เนาะพี่หนึ่งเนาะ
อืม
โอ้
ว้า
ผมไม่ค้างด้วย
หมื่นสอง
ไม่มีหมอเร่งข้าง
เดี๋ยวหมอติดเก้าแล้ว
ได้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 พี่ นินไปนู่นแล้ว โอ้ย
เก็บแก้ว
มีชิลูอยู่ มาชิลูมา สวย ชิลู ชิลูยิง เออ และล่วงอยู่แล้ว ธนูสองอ่ะ
มันเป็นสามตัวนี่หว่า
ใช่
แล้ววันนี้เราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากนะครับ ก็วันนี้เรามาพร้อมกับวง backup ครับ The Jack ครับผม แล้วก็ขอเชิญแดนเซอร์หนะครับ ผมคิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ
สวยพี่หนึ่ง เอาแลไม่ข้างแลไม่ข้างพิษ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 
1 2 5 6 7 8
เอาพิษพิษสวย
นี่แหละ
พิษอีกพิษอีกทีพิษอีกทีนี่อีกตัว เออ
ที่โทรออกอะเบอร์เรานะ
ข้างเรามั้งเนี่ย
เธอขอเราให้ปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
นายแกมึงเป็นใครฉันยังไม่รู้จักเลย
คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน ถ้าไม่จำเป็นอะหลัง4 ทุ่มอย่าโทรมานะ เราต้องการเวลาส่วนตัวบ้างไปนะ
ยมมึงไม่เอากูขอนะ
อื้อหือพี่หนึ่งเยอะพี่หนึ่งมายิงพี่หนึ่ง6,000เฮ้ยแต่ยืนได้อยู่นะเนี่ย โอ้โหหมื่น
12,000
ดอกนี้
ปวดมีอยู่สองแถวสามแถวเอง เอายังพร้อมแล้วบอกนะ
เดี๋ยวผมตัดนี้มาก่อน
เพลงผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเอง
มาผมอะยืนกลางแล้ว
ทำตามใจ ผมไม่เน้นขาย
ไม่เน้นขาย สบายแล้วล่ะกู
สวย เออ พี่หนึ่งสวย ติดแล้วติดแล้ว ผมไม่ข้างเลยไง อืมหมัด ล็อกพี่กูเหรอ พิษมัน
ฟังเพลงนอกกระแส
แต่งตัวเงี้ย แล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
คูชิคชิคกันเข้าไป
มันเป็นสไตล์ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม ถึงจะแนว
ไม่มีหมอสักตัวเลย
อืมไม่ข้างเลยผมอะ ต้องลุมอย่างเดียวอะต้องลุมเนี่ยเออชิลูลุมเนี่ยน่าจะเข้า หน้าวงเลยเว้ย เออชิลูยิงในวงสวย
นายม เราจะมาบอกเธอว่า เราหล่อนะ ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้ แต่หัวใจเราอะ
ไอหมัดไอหมัด
หล่อมาก
ไม่ข้างเลยพี่หนึ่ง ยิงเราจะยิงปั้นเร่งก่อนมันไม่มีใครยิงผมด้วยแหละ
อืม
ถ้าแบบพวกไก่ยิงผมมาข้างเนี่ยขึ้นไง
เอาหมอขายไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ขายพี่อยู่แต่ต้องถ่ายดี600,000พี่เบิร์ดก่อนไงผมซื้อแก แต่เซตอะไรซื้อมา
คลาสอะไรคลา
คาร์ดเนี่ยแหละคาร์ดเราเลยใช่ใช่ผมตั้งใจซื้อมาไอ้นี่เลย
สสี่อ่ะ ระเบิดขายไหมอะ
ก็เดี๋ยวพี่เบิร์ดเขาปั้นใหม่ไงอันนี้พี่เบิร์ดเขาเก็บเหรียญจนแลกเป็นดี600,000ได้คิดดู
อ๋อ
ขยันมาก
กี่เหรียญนั้นน่ะ
ใช่ ขยันจริง
อยากได้1.2บ้างเลย
เนี่ยผมว่ารอเดี๋ยว ซื้อคุมพึ่งไปงานเลยไม่อยากใช้เงินเยอะตอนเนี้ย
โอ้อยากไปซื้อเลยคุ้มครึ่งเนี่ย
เดี๋ยวแม่งก็ถูกแล้วผมว่า
ใช่
เออเดี๋ยวรอให้มันเหลือแบบ2-3 พันก็ได้ ตอนแรก
ไม่ตกลงมันเดวได้ไหม
เดลได้พี่เดลได้ปกติเลยก็คือรอพ่อค้าแม่ค้ารับโค้ดแล้วก็เดลมาให้เราผมถามละ แต่ถามว่าเราอยากใส่ไหมผมไม่อยากใส่มันแรนะ ติดปรสิตเหรอวะ อีกนิดเดียวผมจะข้างแล้วเนี่ย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เอายัง
มาอีกนิดเดียวจะข้างแล้วเออมามามา สวยฮิต3,000เออชิลูช่วยยิง ไปไหน3,000 5,000เข้าเนี่ยอ๋อมันไม่ข้าง สวยพี่หนึ่ง เออ นินพีกตัว สวย มันจะข้างแล้วเนี่ยมาเอาหมอมาเล่นข้างแล้วเนี่ย
ไม่มีปานสวนกับเขาเลยมั้ง
อืมปานไม่ขึ้นเหรอพี่
ใช่
มา อุ้ยพี่หนึ่งยืนได้อยู่แล้วไม่ได้กดเต็มมั้งเนี่ย อืม จัดให้พี่ตัดให้พิดมัน สวย ผมค้างแล้วพี่หนึ่งสวย พี่หนึ่งเออพี่มันไว้ ผมค้างแล้วสวัสดียิ้มยิงกู5,000เหรอแล้ว โอ
อ๋อ้จบ <chuckles>
จบแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอ้กำลังสนุกเลย